เมื่อพูดถึง Job Description ว่าเป็นเอกสารที่เราจะใช้กับการบริหารจัดการในงานทรัพยากรบุคคลของเรา ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เชื่อว่าท่านคงจะคุ้นเคยกับคำอีกคำหนึ่งซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ Job Description แน่ ๆ เลยครับ มันคือ Functional Description นะครับ ถ้าดูตามพวกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ หรือ Product ที่เราผลิตออกมาเนี่ย Functional Description มันหมายถึง เอกสารที่แสดงคุณลักษณะ แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิบัติของบางฟังก์ชัน หรือลักษณะการทำงานของบางฟังก์ชันหรือของตัว Product นั้นนั่นเองนะฮะ แต่ Functional Description เนี่ยสำหรับองค์กรเวลาที่เราทำเนี่ยมันจะหมายถึงเอกสารที่บ่งบอกถึงหน้าที่งานหลัก หรือกิจกรรมงานหลักของหน่วยงานครับ Job Description มันบอกหน้าที่งานหลักและกิจกรรมงานหลักของบุคคลครับ แต่ Functional Description เนี่ยมันจะบอกหน้าที่งานหลักและกิจกรรมงานหลักของหน่วยงานครับ บางองค์กรเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียก Functional Description เนี่ยไปสับสนหรือไปสร้างความงุนงงกับตัว Product ซึ่งก็จะมีรายละเอียดหรือเขียน Functional Description อยู่แล้วนะครับ บางองค์กรก็จะเรียกว่า Departmental Description ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่คำศัพท์ดั้งเดิมที่เราใช้กันเนี่ย ก็จะเป็นคำว่า functional description มากกว่า เรียกว่า เอฟ ดี ส่วน job description ก็คือ jd เอาละ functional description เนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวบุคคลที่ทำงานนะครับ ย้ำ และจะไม่ระบุถึงคุณสมบัติและสมรรถนะที่ต้องการสำหรับผู้ปฏิบัติงานเอกสารนี้แต่อย่างใดครับ แต่เอกสารเนี่ยจะนำไปวิเคราะห์ได้ว่าฝ่ายงานแผนกหรือส่วนงานนั้นน่ะต้องมีสมรรถนะแบบที่เรียกว่า common functional competency อย่างไร เดี๋ยวส่วนของ common functional competency มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งตอนท้ายนะครับ อยากจะให้ดูลักษณะของ functional description ก่อน บางองค์กรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกมันเลยว่าหน้าที่และความรับผิดชอบของหน่วยงาน ซึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับ และทุกหน่วยงานจะต้องเขียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นแผนก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหรือหน่วยเนี่ยนะครับ จะต้องเขียนไว้ด้วย ซึ่งโดยปกติก็จะมีการแนบโครงสร้างองค์กร กับเอกสารที่ชื่อว่า เอฟ ดี หรือ Functional Description ไว้ด้วยนะครับ เราจะทำหน้าที่ความรับผิดชอบโดยรวม และจะทำหน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายพิเศษหรือเฉพาะเจาะจงไปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่จะทำแบบไหน นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ อันนี้คือเอกสารที่ใช้จริงขององค์กรแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเขียนไว้เลยครับว่าใบกำหนดหน้าที่งานเนี่ยจะบอกขอบเขต จะบอกบทบาทหน้าที่และขอบเขตงาน หรือว่า role and context ของหน่วยงานไว้ด้วย ซึ่งก็จะเริ่มต้นจากการระบุว่าขอบเขตหน้าที่งานหลักคืออะไรนะครับ นี่คือตัวอย่างนะฮะ คราวนี้ตัวของ Functional Description เนี่ยมันควรจะต้องระบุตัวชี้วัดไว้ด้วย บางองค์กรก็ยังไม่ได้กำหนดตัวชี้วัดผลงานไว้ ก็อยากแนะนำให้กำหนดตัวชี้วัดผลงานไว้วิธีการวิเคราะห์ มันก็ไม่ได้ต่างจากการวิเคราะห์ ตัวชี้วัดจาก jd นะครับ พูดง่ายๆก็คือลองนึกตามเห็นภาพนะครับว่า เราเอาขอบเขตหน้าที่งานหลักเนี่ย ตามที่ระบุไว้เนี่ยนะครับ ไปวิเคราะห์ว่า ต้องการผลลัพธ์จากหน้าที่งานหลักอะไร แล้วหลังจากนั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จากหน้าที่งานหลักคืออะไรเนี่ยนะครับ จะต้อง มีความรู้ทักษะพฤติกรรมอย่างไรบ้าง เราก็จะได้เห็นเป็น common functional competency นะครับ หรือว่า สมรรถนะซึ่งก็จะประกอบด้วยความรู้ทักษะและพฤติกรรมการทำงาน ที่ ฝ่ายงานแผนกหรือหน่วยงานนั้นๆ จะต้องมี หมายความว่าคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายในแผนกในหน่วยงานเนี่ยทุกคนจะต้องมีเหมือนกันหมดนั่นเองนะครับ และเมื่อวิเคราะห์ต่อไป หรือจะแยกมาวิเคราะห์ก็ได้ครับเอาละมีขอบเขตหน้าที่งานหลักแล้วนะ มีผลลัพธ์ที่คาดหวังจากหน้าที่งานหลักละ ต่อไปก็ไปวิเคราะห์ว่าไอ้ผลลัพธ์ที่คาดหวังแบบนั้นน่ะมันจะบ่งชี้ออกมาเป็นตัวเลข หรือออกมาเป็นตัวชี้วัดอย่างไรบ้าง ก็จะได้ตัวชี้วัดผลงานตามหน้าที่งานหลัก หลายตัวออกมาเยอะแยะมากมาย เพราะจะมีขอบเขตหน้าที่งานหลักเยอะแยะมากมายนะครับ และเมื่อเราไปเลือกเอาบางตัวออกมาเป็นตัวชี้วัดผลงานหลักหรือ kpis ก็จะได้นั่นเองนะครับ ส่วนหลักการจะเลือกยังไงเดี๋ยวเราว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีตัวชี้วัดผลงานหลักอาจจะกำหนดค่าน้ำหนักไว้ด้วยก็ได้นะครับ แต่จะไม่กำหนดค่าน้ำหนักไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะอยากให้มันยืดหยุ่น ในบางช่วงในบางปี ในบางรอบของการประเมินเนี่ยอาจจะประเมินบางตัวชี้วัดผลงานหลักหรือ kpis อีกบางปีที่แตกต่างออกไป อาจจะประเมินตัวชี้วัดผลงานหลักตัวอื่นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอาละท่านได้ยินคำหนึ่งที่ชื่อว่า Common Functional Competency ละ ก็อยากจะขยายความสักนิดนึงครับ เชื่อว่าทุกท่านจะคุ้นเคยอย่างมากเลยกับคำว่า competency นะครับ ถ้าท่านอยากจะเรียนรู้เจาะลึกในรายละเอียดเนี่ยจะแนะนำวิดีโออันนึงนะครับ ซึ่งจะขึ้นรูปของวิดีโออันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่า สมรรถนะเพื่อการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่งอยากให้ท่านได้ ซื้อหามาเรียนรู้นะครับ เพราะว่ามันจะทำความเข้าใจ competency ในเชิงลึกเลยครับว่า competency มันคืออะไรตั้งขึ้นมายังไง ระดับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องทำจริงๆ ท่านมีทางเลือก สอง แนวเนาะท่านจะทำเป็น skill matrix ออกมา หรือทำ competency ออกมา หรือจะใช้วิธีการประเมินในแบบธรรมดาธรรมดามาก ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินผลเนี่ยของวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดคุยไว้สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เอาละเรามาคุยเรื่อง competency ก่อน มันคืออะไรฮะ มันคือความรู้ก็ได้ มันคือทักษะก็ได้ หรือมันคือคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมของบุคคลก็ได้ครับ ซึ่งบุคคลต้องมีในการปฏิบัติงานในตำแหน่งหนึ่งๆครับ โดยปกติแล้ว competency เนี่ย มันจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ เช่น เป็นความรู้ หรือมันเป็นทักษะ หรือมันเป็นพฤติกรรมการทำงาน แต่เวลาที่ทำ competency ในองค์กรต่างๆ เนี่ย ผมจะนิยม ผมจะแนะนำเลยนะ ให้หน่วยงานเนี่ยรวมความรู้กับทักษะไว้ด้วยกัน เพราะในบริบทของการทำงานเนี่ยนะฮะ คนเราจะมีทักษะซึ่งหมายถึงความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานหนึ่งรายได้เนี่ย มันต้องมีความรู้เป็นพื้นฐานมาก่อน เช่น ถ้าท่านจะมีทักษะหรือมีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในการถ่ายทอดและการนำเสนอเนี่ย ท่านต้องมีความรู้ว่าเทคนิคการนำเสนอที่ดีที่ได้ผลที่สะกดใจคนฟังมันเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ competency ถ้าคนเรามีแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เราทำงานได้ผลงานตามมาตรฐาน หรือสูงกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ก็สุดแท้แต่เราจะกำหนดตัวชี้วัดของ competency ออกมาอย่างไรบ้างนะครับ ย้ำนะครับว่า competency เนี่ย มันอาจจะประกอบด้วยความรู้ทักษะ หรืออาจจะประกอบด้วยคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมก็ได้ แล้วแต่เราต้องการที่จะเลือก เรื่องใดขึ้นมานะครับ หมายถึงเอามาพิจารณาดูนะครับ competency มีอยู่หลายแบบ สั้นๆนะฮะ competency แบบแรกก็คือ ความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงาน ที่พนักงานทุกคนต้องมีเหมือนกันหมด หมายถึงทุกคนในองค์กรนะครับ ต้องมีเหมือนกันหมดเลยครับ เช่น องค์กรทำธุรกิจด้านบริการเนี่ยก็จะมี Service Mind เป็นสมรรถนะหลักหรือ Core Competency ของพนักงานทุกๆคนนะครับ อันที่สองครับคือสมรรถนะตามหน้าที่งานเดี๋ยวตรงนี้เรามาขยายความกันนะครับ ข้ามไปอันที่สามก่อน สมรรถนะเชิงการจัดการที่เรียกว่า leadership competency หรือ managerial competency สุดแท้แต่จะเรียกแบบไหนนะครับ อันเนี้ยเป็นความรู้ทักษะหรือเป็นพฤติกรรมการทำงาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทักษะและพฤติกรรมการทำงาน ของคนที่เป็นหัวหน้างานครับ หรือคนที่เป็น manager หรือคนที่เป็น leader เป็นบุคลากรระดับบริหารจัดการนะครับ ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้เท่านั้นต้องมี พนักงานโดยทั่วๆไปไม่ต้องมีนะครับ อีกอย่างหนึ่งวกกลับมาสมรรถนะอันที่สองที่เรียกว่าสมรรถนะตามหน้าที่งาน เรานิยมเรียกมันว่า functional competency สังเกตไหมครับว่า คำว่า functional จะตรงกันละ functional description กับ functional competency นะครับ เอาละ functional competency มันคืออะไรฮะ มันคือความรู้ทักษะ หรือมันคือพฤติกรรมที่พนักงานคนหนึ่งๆจำเป็นต้องมี คราวนี้จะเจาะจงลงมาที่ตัวบุคคลแล้วครับ แต่มีตามอะไรฮะ มีตามงานที่เขาทำ คราวนี้คนคนหนึ่งเนี่ย มันจะมี competency ตามงานที่ทำอยู่ สอง ลักษณะครับ ลักษณะแรกเราเรียกว่า common functional competency หมายถึง ความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานที่พนักงานทุกคนในฝ่ายงานในแผนกนั้น หรือในส่วนงานนั้นต้องมีเหมือนกันหมดครับ เช่นทำงานอยู่ Recruit ก็ต้องมีทักษะในการ search resume ในระบบฐานข้อมูลยกตัวอย่างนะฮะ ทำงานฝ่ายจัดซื้อก็ต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรองยกตัวอย่างนะฮะ แต่ถ้าเราทำงานในฝ่ายเดียวกันแต่ต่างฟังก์ชันกัน เช่น คนหนึ่งทำการจัดซื้อต่างประเทศ อีกคนหนึ่งทำงานจัดซื้อในประเทศอย่างเงี้ย แน่นอนครับ ทั้งสองคนจะต้องมีทักษะการเจรจาต่อรองเหมือนกัน แต่คนที่ทำงานจัดซื้อต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่เรียกว่า Business English Correspondent ก็ก็ได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราวิเคราะห์บอกแล้วนะครับว่า ถ้าเราวิเคราะห์ Functional Competency ออกมาเนี่ยเราจะได้ รายการความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานที่เป็น common functional competency คือรายการความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมที่พนักงานทุกคนในฝ่ายในแผนกในหน่วยงานต้องมีเหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าเจาะจงลงไปอย่างเช่น เจ้าหน้าที่จัดซื้อที่ต้องทำงานจัดซื้อต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้ในการ เรียกว่ามีความรู้ทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษ กับลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า specific functional competency หรือ สมรรถนะตามหน้าที่งานเฉพาะ ที่เขาจะต้องมีตามหน้าที่งานของเขานั่นเอง